สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน เมื่อนี้ก็สิมาเปิดราคากล้วยพิกัดบ้านหน้าหนองทมอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง อ่ากับคุณพ่อเพิ่นจะเปิดจากตัวเดี๋ยวเขาไปสอบถาม เจ้าของกล้วยกันได้เลยครับสวัสดีครับแนะนำตัวนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ ครับพ่อไทยวงภูทรครับบ้านนั่งหนองทมอำเภอกุดจับครับตำบลสังกอครับ
จังหวัดอุดรเนาะ
จังหวัดอุดรครับผม
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ศูนย์ ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
ห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้า
สองศูนย์ศูนย์เจ็ดครับผม
สองศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะ
ครับผม
อ่าเมื่อนี้เขาจะมาเปิดราคาควายจักตัวครับ
สองตัวครับ
สองตัวเนาะ
ครับผม
เป็นแม่สาวบ่ครับ
แม่สาวครับแม่นาง
แม่สาวแม่นางเนาะโอ้ลำตัวคืองามแต่ครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
ครับลำตัวดีครับถ่ายดีลำตัวใหญ่ อ่าเพิ่นมีซื้อหรือบ่ครับแม่นี่
กะซื้อข้าวเหนียวข้าวเจ้าครับ
แม่แม่นี่แม่ข้าวเหนียวเนาะ
แม่ข้าวเหนียวครับนี่
แม่ข้าวเหนียว
ครับผม
ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับแม่ข้าวเหนียวนี่
ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่แหละครับประมาณนี้แหละครับ
ครับ
บ่วัดจักเทื่อดอก
อยู่ อยู่ระยะนี่เนาะ
ครับผม
ครับ อายุเพิ่นได้จักปีแล้วครับแม่นี่
อายุกันสิประมาณปีสองเดือนนี่แหละครับประมาณนี้แหละครับ
ปีสองเดือนเนาะ
ครับผม
ครับ
ร่วม
หู้ หู้กินยาดีแม่นบ่ครับ
กินยาดีครับ
ครับเบิ่งลำตัวครับพี่น้องเบ้ยครับพี่น้อง
ครับ
อ่าเป็นตาเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับเบิ่งท้ายโอ้ท้ายดีเนาะพ่อเนาะ
ครับผม ครับ
ท้ายใหญ่เงาหางก็ใหญ่หาง
ครับ
ก็เป็นพั่วครับพี่น้อง
ง่วงกำลังกล้วยกำลังสีอ้วน
กล้วยกำลังอ้วนใหญ่เนาะ
ครับผม
ครับเบิ่งบาดโตพี่น้องเห็นแล้วก็จังมาโทรมาหาพ่อไทย
ครับ
นะครับตามเบอร์นี้
ครับ
เอาควายไปอยู่หน้าอยู่ทงหน้าครับ
บะ ครับผม
ครับเบิ่งด้านหน้าเบิ่งลำตัวโอ้งามครับแม่นี่เต็มดีครับเพิ่นเป็นเขาเอียงครับนี่
เขาอะไรล่ะเขาเอื้อนเนี่ยน่ะ
เขาใหญ่เขา ใหญ่เขา
เขาไงเขาตากไปสิตัว
ครับ เบิ่งครับพี่น้องมีขวัญซองทางเบิ่งเขาเพิ่นครับ อืมครับเบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง
เสี่ยงครับเสี่ยงเยอะ
เชื่องเนาะสิใหญ่ไปนาแมันบ่ครับแม่
ครับ ครับครับอนาคตส่งสิคืออยู่ดอกเพราะว่ามันบ่ทันเตรียมค่อยบ่ทันเตรียมท่านนั่นน่ะดอกครับ
อนาคต ครับอนาคตไปนาเนาะ
ครับผมล้างนาอยู่ดอก
ครับตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจนนะครับพี่น้องตาแต้มแจ่มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวครับเออบักเผาก็ใหญ่โอ้โหครับพี่น้อง
ครับผม
หน้าสวยนะครับลำตัวดี ผิวครับ อ่าสีดอกเหล้าครับพี่น้อง โอ้อ่างดีครับพี่น้องแม่นี่ครับลำตัวใหญ่เอาหมุนจักบาทเนี่ยพอ
ครับ ครับ
หมุนอัน ให้พี่น้องเขาเบิ่งท่ายางท่าเดิน ครับโอ้ครับพี่น้องครับเห็นแล้วก็ มาเบิ่งเป็นกล้วยแม่สาวน้อยครับพี่น้องถ้าผู้ใดมัก ชอบกล้วยแม่สาวน้อยก็ติดต่อพ่อเขามาครับโอ้โหครับพี่น้องแข้งขาดีบ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่มีสามีหยังครับ
ครับบ่มีตำหนิครับพี่น้องครับ สวยครับสำหรับแม่สาวครับ วันโอ้ครับพี่น้องใหญ่หนา ครับลำตัวครับพี่น้องเอาเบิ้งตัวต่อไปครับ
ครับผม
เบิ้งตัวที่สองครับพี่น้อง
อันนี้ข้าวเหนียวอันนี้ตัวที่สองคู่กันนี่ครับ
อันนี้แม่ข้าวเหนียวเนาะ
ครับอันนี้ข้าวเจ้าครับตัวน้อยข้าวเจ้าครับ
แม่ข้าวเจ้านะครับ
ครับผม
แม่ข้าวเจ้า
ครับผม
อายุเพิ่นได้ยักปีแล้วครับแม่ข้าวเจ้านี่
สีส้นปีนี้แหละครับตัวนี้
ชนปีเนาะ
ครับผม
ความสูงอยู่ประมาณ
บ่ร้อยยี่สิบห้าบวกอยู่ดอก
ครับอยู่ระหว่างนี่เนาะ
ครับผมประมาณนี้ครับ
ครับหน้าตาดีหน้าตาสวยนะครับพี่น้องแม่นี่
เขาก็ดี
เขาเปิดดี ตาแต้มแจ้มจ้ำเอายกข้อขึ้นจากบาทเนี่ยพอ
ครับ
ครับเบิ่งตาแต้มแจ้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวครับเออบักเผาแข้งขาโอ้ใหญ่
ครับ
ครับสำหรับแม่นี่โอ้แม่สาวน้อย ครับ
ไล่เรียกกันกับแม่ตัวนั่นแหละ
ไล่เลียกันเนาะ
ครับผม
เบิ่งสำหรับพี่น้อง อ่าเปิดแพ็คคู่แม่นบ่พอ
เปิดแพ็คคู่ครับ
เปิดแพ็คคู่เนาะเพิ่นมานำกันก็ต้องเปิดแพ็คคู่แม่นบ่พอ
ครับผม ครับผมเอา
เปิดราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
ซื้อมากับซื้อมาแพงอยู่ดอกกันที่เอาในทุนขึ้นนี่แหละครับ
เอาแต่ทุนขึ้นเนาะ
ครับครับสองตัวนี่เปิดหกสิบครับ
หกสิบเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้บ่พอ
นิดหน่อยอยู่ครับ
นิดหน่อยเนาะ
คนมาหากันครับน้ำใจกันครับ
ครับน้ำใจดีเนาะครับเนาะ
ครับผมครับผม
ครับ บ่ได้กินข้าวคำเดียว
ครับผม
ครับมาเบิ่งเอาครับพี่น้องสำหรับ
ครับ กับหูอยู่แล้วกระแสมันกับว่ามาบันไดรอบนี่ก็ธรรมดาละ
ตามกระแสเนาะ
ครับตามกระแสนะครับผม
ครับ ครับสำหรับพี่น้องเห็นแล้วก็เอาไปเลี้ยงครับพี่น้อง
ครับผม
เป็น ควายแม่สาวแพ็คคูนะครับ ราคาก็พอฟังเนาะพอ
ครับผม บ่หวังก็ไล่ดอกเลี้ยงมาแล้วก็เอาทุนขึ้นแน่นิดๆหน่อยๆไปพอได้หมุนไปแนวไหม
ที่ ครับผม
ครับผม
ครับเบิ่งครับพี่น้องโอ้งามครับพี่น้องลำโตดี แน่นดีครับเบิ่ง ครับเบิ่งไทยเบิ่งลำโตเพิ่นไทย อันนี้แม่เขาเจ้าเนาะแม่เขาเจ้านะครับเอาหมุนเจ้าบัตรเนี่ยพอหมุนเบิ่งไทยเพิ่นนะครับ
ข้าวเจ้าครับผม
เขาเปิดดีนะครับพี่น้อง ครับเบิ่งลำโตนะครับ ไทยใหญ่ไทยดีครับ
ครับผม
พี่น้องครับโอ้งามครับเป็นคอนล่อนดีครับสำหรับแม่สาวแพ็คคู่นะครับ ครับท่ายดีครับพี่น้อง เอาหางครับพี่น้องนมสีเต้าครบเนาะแม่นี่
ครับผมครบครับ
บ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิบ่มีจริงครับสีเต้าเตรียมครับ
ครับ ครับ ครับแพ็คคู่นะครับพี่น้อง ครับแพ็คคู่นะครับพี่น้อง บอกเบอร์โทรพี่น้องอีกนะครับพอ
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
หาหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้า
สองศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
ครับ ติดต่อเข้ามาครับพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจควายแพ็คคู่แม่สาวน้อยครับโอ้เป็นเตาไปเลี้ยงครับพี่น้องราคากับ เกษตรกรเนาะ
ครับ
ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิศน้ำในเด้อครับ
ครับ
สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ